สวัสดีค่ะ พ้อกันกับช่องยายมง มื้อนี้มาปอกหน่อไม้สิแกงพี่น้อง หน่อไม้สดๆ ปอกแล้วล่ะพี่น้อง หน่อไม้สดๆ ค่ะ ปั่นเรียบร้อยแล้ว สิเอาไปต้มพี่น้อง เตรียมเคียงครบเบิดแล้วค่ะ หน่อไม้ต้มสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง น้ำยานางปั่นขุ่นๆ ค่ะ เห็ดขอนขาว บักบวบ แข้งค่ะ แกงใส่ผักขา ผักอีตู่ พริกลูกโดดสีเขียวๆ พี่น้อง อ่อนๆ นี่เป็นข้าวเบียร์ ตำใส่บักพริกค่ะ แช่น้ำ ละลายน้ำ เอาน้ำยานางลงไปเลยค่ะ น้ำยานางขุ่นๆ พี่น้อง ปั่นขุ่นๆ เห็ดขอนขาวลงไปเลยค่ะ เห็ดขอนขาวตัดตีนออกอ่อนๆ พี่น้อง เอาไปตั้งไฟเลยค่ะ มะเขือพวงลงไปค่ะ
บอกคุณย่าซื้อให้เร็ว ป้าว่าอยู่นะ จินจินอยากได้
ปรุงเครื่องด้วยเกลือค่ะ
เออ เออ เอาแค่นี้ละ
เกลือ
อยู่ของเพิ่นเมื่อกี้
น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าเยอะๆ พี่น้อง ผงชูรสนัวๆ ค่ะ รสดีลงไปเพื่อความนัวความแซ่บค่ะพี่น้อง เติมตะไคร้ลงไปค่ะ ตะไคร้ลงไปใส่หอมๆ ค่ะ เป็นข้าวเบียร์พี่น้อง ข้าวเบียร์กับพริกค่ะ ข้าวเบียร์กับพริกที่ละลายน้ำไว้ค่ะ ข้าวเบียร์ พริก น้ำปลาแดก ปลาร้า ผงชูรส ใส่เบิดละพี่น้อง พริกลูกโดดค่ะ พริกอ่อนพี่น้อง ตามด้วยบักบวบ หน่อไม้สดๆ พี่น้อง ซิมเบิ่งรสค่ะ เติมน้ำปลาร้าลงไปอีกค่ะ เกลือลงไปอีกนิดหน่อย สุกแล้วพี่น้อง ผักอีตู่ลงไปเลยค่ะ ตบท้ายด้วยผักขาค่ะพี่น้อง ยอดผักขาอ่อนๆ ค่ะ ปิดเตาค่ะ แล้วเด้อพี่น้อง มากินแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ นำกันเด้อค่ะ กินแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ยามแลงเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อ คลิปนี้ยายมงก็ขอตัวส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายมงนำแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ